ทีนี้ตัวต้นเรื่องเลยถ้ากูตายกูจะลากมันตายไปด้วย
คุณอัศวิน
ฟ้า
คนข้างในทั่ว
ทุกคนปลอดภัยไหมครับ
แล้วกำไรมาอยู่นี่ได้ไงอะ
กำไรถูกลักพาตัวมาจ้ะ
คุณอัศวิน คุณอัศวินช่วยพรฟ้าด้วย พรฟ้าถูกพวกมันจับตัวไป
ใช่จ้ะใช่ บอกให้ไป
กูบอกให้มานี่ไง
ปล่อยนะปล่อยไว้
ยิงด้วยมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
หุบปากเดี๋ยวนี้มานี่
ไป
บอกให้เงียบ มานี่ไง
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
เงียบเดี๋ยวนี้
หยุด มาวุ้น
คุณอัศวิน
อยู่ด้วยอย่าเข้ามานะกูยิงจริงด้วย
แกหนีไม่รอดหรอกพวกแกก็ตายหมดแล้ว มอบตัวซะดีกว่า
มอบให้โง่ดิ ไม่ประหารก็ติดคุกตลอดชีวิตกูไม่เอาหรอกเว้ย
ปล่อยเขาเถอะครับเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วย
ไม่เกี่ยวอะเหรออีเนี่ยตัวต้นเรื่องเลยถ้ากูตายกูจะลากมันตายไปด้วย อย่าเข้ามาด้วย กูยิงจริงด้วย
คุณอัศวิน
ยิง
ฟ้า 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 ฟ้า
ตึกนี้น้องก็สร้างตึกนั้นน้องก็สร้างบ้านนี้น้องก็สร้างบ้านนั้นก็แม่นก็ใช่ถนนนี้น้องก็สร้างสะพานนั้นน้องก็สร้างแต่มันยังเหลืออีกอย่าง บ่ฮู้สิสร้างจังใด คือสร้างหังหักกับอาย